สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องนาง Channel มื้อนี้เราสิพาทุกคนไปกินข้าวเช้ากันเนาะ จะมีอ้ายมาหาไปกินข้าวเช้ากัน <coughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปกินลาบดิบลาบสุกอิหยังนี่แหละ ตื่นเช้ามาเนาะนี่ก็เป็นชุดเก่าอีกแล้วงานตูดงานตูด <laughs> โอเค ไปกันเลยเนาะทุกคนหิวข้าวแล้วอ้ายฮานฮานแล้วฮานเพิ่นก็สิอยู่นี่ ชื่อว่าร้านแม่เฒ่าลำขายลาบ นั่นเองนะทุกคน
มันจะมาอื่นว่าไปฮะ
ผักกับผักกับ
โอเคโอเคเออเอามืออื่นเอาซะ
โอ้
มื้อนี้ขอยอมแล้วมื้อนี้
ขออ่อนขอโย
ยอม
ตาเนาะ
ขออ่อนขอยอม
อันนี้คืออาหาร
อย่าลืมเอาไปเด้อ
อาหารว่างเฮ
กุ้งกุ้งกุ้งเต้น
้
อาหารจานเป่า
เออคือสีมื้อนั้นแหละ
กินเชอร์บ้างเด้อ
นี่คือมะเขือมาจาก
เรื่องกับสีหาอย่างเลาะลิ้นก่อน
จากธรรมศาสตร์
จากหมู่บ้านขางคลอง
เออยังว่าหาแล้ว
อ๋อเขือแก่
อ่อนวะ
ว่าจะไปหากินเบียร์ให้เจ้าบ่ได้อีกทำเราเป็นอะไรอะ
แก่ว่าเราถือว่า นี่คือหมักแตง
โอ้โห
ยอมล่ะเจ็บบ่นี่คอนี่
นี่
โอเค โอเค เอากินข้าวกัน
ลาบ ลาบลาบมา
เรื่องนี้ก่อนนี่คักแค่นี้นะโอ้โห
อะไรนะไม่ได้ข้าวข้าวเหนียวข้าวเหนียวไอ้ดำไอ้ดำข้าวเหนียว
สลันสามสี่เอียว
โอ้เสียเลยหากินสามมื้อเลย
หลัง เอาอยู่มือแรกหนึ่งพอเมื่อ
บ้าอย่าได้ไปทางไหนละมือนี่เอาเช้า
ฮันเด
สิไปไหน
จากว่า
นี่ทุกคน
เดี๋ยวจะผ่านนะไอ้ขาดเยอะเนี่ยเออเออ
ไอ้บอกบอก
เออมันจะอย่างเลยวะ
โอ้ เขียนใบลาพักอย่างนี้แหละ
ไอ้บอกอ๋อพี่เด็กเลยเนาะโบใส่กันมาใหญ่เนาะ
ไอ้ยูซาเขียนไปแล้วพักพักเวียกโอ้พลังงานรัฐบาลนี่ใช่ไหมล่ะ
สาวมือใหม่นะทุกคน ไอ้หน้าเก่ามาเลี้ยงข้าวอีกแล้ว
เออ
งานตูดงานตูด
หากินไหม
กินดิบเลย
เอาไปสั่งรับ
เราจะไปกินดิบ
กินไหมกินไหม เออ เราบ่กินลาบดิบ เจ้าก็สั่งลาบสุดเลยบ
สั่งตัวซุกเลย เออ่สั่งตัวซุกเอาเอารับซุกนะ
เออ นั่นแหละบ่ใส่ใจ
อีกชุดหนึ่ง
บ่ใส่ใจนั่นนะ
เริ่มเริ่ม
รับซุกอีกจานหนึ่ง
นั่นแหละบ่ใส่ใจหันลืมหัน
โอ้ย
อืม
อะ
อ่ะเออ
ยายบอลยายบอลมาซิมดูลาบอันลา ลาบสวรรค์ลาบงัวสวรรค์ลาบดิบเพิ่นว่าร้านนี้ร้านเด็ดเนาะ
ก็อะ
แฮนดี้แฮนเด็ด
อืมเด็ดคัก
จักเรากระเด็ดอยู่บ่คือว่าบ่เห็นผักตัวนั้นเลย
เด็ดทุกห้าง
อืมก็พูด
ซอยเอานะเออเพื่อตับหวานนะ
นี่ตับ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 
แต่โชว์ก็ตับหวาน เอ้ยจ้ะ
ผักกับ
อัน
หมักแตง
จานเท่าไหร่อยู่นี่โอ้โหหมู จานเราเสียก็ได้เป็นด้วยเนาะ
ได้รับคือราคาราคาที่เขาหาไม่เวลาสิ
บ่เกินสามสิบหรอก
อืม
เพราะอะไรเนาะ
มีผักอันนี้นำ
ผักสะเดา
ผักกะเหลาเขากินอะไรนี่
สะเดา ไปกินข้าวปลาแล้วหูดกิน
เขาหมกเขาไปเลย
หูดกินดอกมัน
เขาหมกเขาไปเลยยำไปเลย
กับการมันเอาไว้
ยำไปเลยเกี่ยวไปเลยฮะ
แบบนี้บ่ขมบ่
บอสบอส
บ่ค่อยกินจักเทื่อ
อืม
บุโคมกินได้หลายมันจังแซ่บอันนี้ฮะ
กินอะไรมันต้องแซ่บเอาเลย
เขาว่าขม
บอเลยขม
ซิมก่อน
โอ้ยกินน้อยโพดกินน้อยให้มันขม
ก็หูทาง อืมเอ้าเขาแถวไข่ผูเพชรก็เอ้าบ่เด็ดก็เอาไปเลย เด็ดเอา
เออเห็นปะมันต้องเป็นกับเกม
พริกที่ว่าเผ็ดไม่เด็ดเท่าพี่
ว้า
แน่เออมาอีกแล้วจานหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นลาบซุก
หลักสุดสุดสำลาน้ำตาลย่อย
อ๋อ
อ่าผู้หนึ่งผัดกินดิบผู้หนึ่งผัดบ่กินดิบเนาะมันก็ต้องได้สั่งสองจังซี่ได้
ขอโทษขออภัยที่คนที่บ่กินดิบนำเด้อทุกคน กินดิบคือเราเลยบาป
ตาออกแสงมา
อันนี้อ่อนไอ้ดำบ่มีบุญ
มันว่าเพราะว่าผู้เฒ่ากินไปเนี่ยเจอของเฒ่า
แก่แล้ว
ๆอืม
อ๋อสิหากิน
ย้อนแล้วถึงหากินใช่
บอกว่ามือไปใช่วะเออบัวสวรรค์
เฮ็ดหยังอะน่ะ
จากดำจากหยัง
นี่เอาแบบคำใหญ่คือบ่าวเท้าอย่างบาดซะ
มืดเด้อ
อืมมันก็มือ
โอ้
อือหือเนาะอืม
อืออืมบ่เห็นเลย บ่เห็นหยังเลย เอาให้เราเนี่ยเอาไปเลยค่ะ ได้บ่
อืม
ได้บ่
ได้บ่เงียบไหม
แยกได้ด้วยเขาจะเบิกสายน่ะ ได้บ่เบิ่งคุมให้ได้เด้อครับ น่าชื่นจังคมอะ
แก่ไปแล้ว
ให้มองคำลำลือ <laughs> คนจะเล่นมุกคนจะเล่นมุก
แต่มันแก่ไปจ้ะ
คนแก่กิน เอ
อืม
อืมครับ
ออ่อนอยู่
โอเคแบบนี้
อืมแซ่บแบบมะเขือบานเลยมันเผ็ดก็แซ่บนะ
มาแบบ
อืมบริเผ็ดนะ
หวานแน่นะ
อืมหวานไหม
มันบริเผ็ด
อืม
คุณว่าว่าตัดเขาครึ่งว่าเฮ้ยเอ้ามันบริเผ็ดคือเผ็ดตะแคงไรนี่
ขาอ่อนนะตายกะ
คำใหญ่ดู
อุ๊ยอายเขาเออกินไปที่ปลาวนหน่อย
ซิงมาเผาได้ไง
อันนี้เขาเอื้นอย่าง
อันนี้ม้าม
น้ำ
อืม
เพิ่มน้ำร้อนก่อนแคสอายเพิ่นมาเลี้ยงข้าวก่อนกลับท่าแขกเนาะ บอกไว้ก่อน
สิได้กลับ
เอิ
ว่า
เลย
มอืมอืมเออ
ว่าสิแซ่น้ำยาแล้วจ้ะ
สิได้กลับอีกเลย
อีกแหละ อีกแหละ
มันมันเว้าเนาะ
งานตูดงานตูดบ่แม่นสูตรเก่าเลยทุกคนเอ้ยที่เพิ่นเปลี่ยนชุดใหม่เรื่อยๆเอาแบบเลยเอามาเนาะ
สลิปกับปีนขากแล้ว
เออมีเน้นฝากเอา
เมื่อยปีนเลยใช่ไหม
แซ่บหลายอาหารลาบ
มันจะสู้กับลาบนะ
อืมมื้อนี้ก็กินจุเนาะได้ละเมนู
ไม่ได้ดิบว่าอะไรก็ดิบ
อืม
กุ้งเนาะ
เออพวกมันก็ดิบ
ปรุงกระดิบ
คุณมีขัดแขกเลยแสงออกออกแสงเลย
เสียงวิบวับวิบวับอยู่นะ
น่าสดร้อนๆเย็นเลย
อื้อหือลาบอยู่ลาวมันก็กินกับข้าวเหนียวอยู่ไทยมีบ่ทุกคน
จับนะ
อยู่ไทยมีแบบนี้บ่
จับจับจับติดเอาติบเข้าขึ้นนอนอย่างเป็นห้องถูกปะ
อ่ะทุกคน พวกเราก็สิขอตัว
เพื่อนอยู่เลยไปอยู่เลยก็
กินข้าวก่อนเนาะเนาะ อ่ะกินเลยกินเลย ก็อยากเขินๆกอง
ห่วย
อืมขอตัวกินข้าวก่อนนะทุกคนถ้าใหม่มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะและที่สำคัญ อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจดังเด้อโอเคเจอกันคลิปหน้าคันไผอยากมากินลาบกันอยู่ฮัน
แม่แม่เขาหลำ
ไม่ทะเลาะ
แม่แม่เท่าล่ำบ่
ล้ำ
ทะเลาะมันทะเลาะ
ล้ำ
ฮันแม่เท่าล่ำอยู่
ล้ำล้ำ
ล้ำอยู่ฮานแม่เท่าล้ำอยู่สวรรค์เขตเด้อทุกคนมากินได้
มาจำได้
คันไผมาเด้อไปมากินได้
ลำจอดได้
เออโอเค บ๊ายบาย
อยากกินเบียร์อะไรนะ